จริงๆผมได้ยินคำนี้มานานแล้วครับว่าการุณยฆาตอาจารย์ ไอ้คำว่าการุณยฆาตแปลว่าฆ่าด้วยกรุณา มีไหมอาจารย์ การฆ่าสัตว์เนี่ยฆ่าด้วยกรุณาสงสารเหลือเกินสัตว์เนี่ยมันมีความทุกข์ผมเคยมีเพื่อนนะครับตอนที่ ยังเป็นฆราวาสอยู่มันมีหมาตัวหนึ่งเนี่ย ถูกรถชน เอวมันหักไปครึ่งหนึ่งโยมมันไม่ตาย แต่มันร้อง มันปวดแผลมันก็พอชนเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็ ลากสังขารเนี่ยมาอยู่บริเวณใกล้ๆกับไอ้ท่อน้ำเนี่ยท่อระบายน้ำมันเป็นมุมอยู่ ตอนกลางคืนก็ร้องกลางวันก็ร้องเอาอาหารไปให้ก็ไม่กินมันปวด แล้วก็หนอนก็เจาะ ตรงเพราะว่าที่หัวมันก็มีแผลก็เจาะ แต่นี้ก็มีโยมคนหนึ่งก็สงสารมันเห็นมันทรมาน เมื่อสงสารทำยังไงโยม ก็เลย ไม่อยากให้มันทรมานมาก ที่ยังไงมันก็ไม่รอดอยู่ดีก็เลยไปเอาไม้ค้อนเลย ใหญ่ๆมา ทุบหัวโยมหนอนกระจายเลย มันก็ร้องนะหนอนกระจายสักพักหนึ่งมันก็เงียบเสียง แล้วแกก็ลากมันไปทิ้ง ไอ้อย่างเนี้ย การทำอย่างเงี้ยชื่อว่า การุณยฆาตไหมท่านอาจารย์มหาอัมพรเพราะสงสารมันมันก็ตายอยู่แล้ว ก็เลยไปซ้ำมันเลย ไม่ต้องให้มันทรมานมาก ครับอาจารย์
ครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การุณยฆาตก็เพิ่งศัพท์ใหม่ๆเนาะมันไม่ได้มีปรากฏให้เห็นในพระบาลีศัพท์เหล่านี้นะ จริงๆคำว่าการุณยฆาตเนี่ยก็น่าจะมาจากคำว่าการุณาเนาะ แล้วก็คาตะเนาะ คาตะแปลว่าฆ่าการุณาก็คือ ความ หวังดีนะปรารถนาที่จะให้สัตว์พ้นไปจากทุกข์นะ จริงๆคำว่า กรุณาเนี่ยเราต้องไปทำความเข้าใจในตัวสภาวะของกรุณา กรุณาเนี่ยแปลว่าสภาพที่ยัง จิตใจของบุคคลเนี่ยให้หวั่นไหวเมื่อไปเห็นทุกข์ของคนอื่น ทนไม่ได้ อยากจะให้เขาพ้นไปจาก ความทุกข์ เรียกกรุณายังใจของบุรุษ หรือคนดีหรือว่าสัตบุรุษทั้งหลายเนี่ยให้หวั่นไหวได้ จริงๆกรุณาเนี่ยเป็นบ่อกเกิดของบารมีทั้ง30ทัศนั่นแหละ พระองค์ก็อาศัยความกรุณาในใจนั่นแหละจึงสละอรหัตผลที่มาสู่เงื้อพระหัตถ์ และก็เห็นพระบารมีนะ มันกรุณาเอง นะก็มีอารมณ์ ที่เกี่ยวกับสัตว์ที่ได้รับความทุกข์ ผู้ที่ไม่ได้รับความทุกข์ก็นึกถึง อนาคตของเขาก็ได้ว่าเขาจะได้รับความทุกข์เขาทำบาปกรรมมาเขาจะได้รับความทุกข์อย่างนี้ ก็เรียกว่าการุณานะ ส่วนเรื่องการฆ่าเนี่ยมันจะเน้นไปในเรื่องของการ ทำร้ายชีวิตให้เห็นว่าไปตัดชีวิตดินทรีย์ของเขา ไม่ให้เขาได้ มีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้ากรุณาโดยคิดว่า ถ้าเขาตายไปเนี่ยเขาจะพ้นไปจาก สภาพ ความทุกข์นี้เขาจะได้ดีหรืออะไร มีความหวังอย่างนี้เกิดขึ้นมันจะเป็นไปได้ไหมว่าเขาตายไปนี่แล้วเขาจะไปได้ดีอย่างโน้นอย่างนี้ จริงๆในขณะที่เรามีความหวังดีเนี่ย มันก็เห็นได้ตอนที่สัตว์กำลังทุกข์นี่แหละ แต่ตอนที่เราจะทุบหรือจะพากชีวิตเขาเนี่ย ทำชีวิตของเขาให้ขาดไปให้เขาตายไปตอนนั้นยังไงเสียความประทุษร้ายอารมณ์มันก็มีซึ่งมันไม่ใช่ลักษณะของกรุณาที่จะไปเกิด ในขณะนั้นๆในขณะที่ถือค้อนในขณะที่ทุบ ในขณะที่จะทำให้เขา เสียชีวิตตรงนั้น มันไม่สามารถที่จะเกิดได้มันขัดแย้งกับคำว่ากรุณานะ มันขัดแย้งกันโดยสภาวะกรุณาเนี่ยเป็นสภาพที่เป็นกุศลนะ เป็นสภาพที่เป็นกุศลเจตนาที่เป็นกุศลเจตนาที่เกื้อกูลมันมีอยู่นะครับ มันไม่สามารถที่จะไปเกิด ครับมันเกิดขึ้นในกุศลจิตเท่านั้น บางทีก็ มันมีปะปนได้ในฐานะที่ว่ากุศลบ้างอกุศลบ้างในฐานะที่ พ่อแม่หวังดีต่อลูกนะครับมีความหวังดีต่อลูก และก็ลูกขัดขืนไม่ทำตามจะเป็นอันตรายพ่อแม่ก็เอามาเฆี่ยนมาตี ในฐานะที่ว่ามีโทสะอย่างนั้นก็ยังมีโทสะนะครับ ยังมีโทสะอยู่ แต่ว่าก็ไปนึกถึงกรุณาของแม่ที่มีก่อนหน้านี้ว่าเป็นความหวังดี ท่านก็เลยไม่ได้ไปถือโทษตรงนั้น แต่ยังไงการเบียดเบียนการประทุษร้ายเนี่ยก็ เกี่ยวข้องกันด้วยโทสะแต่ยิ่งเป็นของชีวิตอย่างเงี้ย แม้นพระเองก็ไม่สามารถที่จะพ้นนะครับ พ้นไปจากอาบัติก็คือข้อฆ่ามนุษย์เหมือนกันนะถ้าไปเกี่ยวข้องกับชีวิตคนนะ ถึงจะเห็นคนนี้เขา ตั้งท้องไม่มีพ่อมาปรึกษาว่าจะทำยังไง เด็กออกมามันก็จะลำบากมันจะไม่มีพ่อไม่มีคนดูแลก็ไปบอกให้เขา ทำแท้ง อย่างนี้ ก็ไม่รอดพ้นจาก ปาราชิกก็คือปาณาติบาตก็ดีเห็นเขานอนป่วยอยู่อย่างนี้ก็ไปพาราคุณสวรรค์ให้เขา นะให้เขา อดอาหารตาย <laughs> ให้เขาไม่อยากมีชีวิตอยู่โอ้ยมาอยู่ทำไมชีวิตของท่านมันขัดสนลำบากขนาดนี้มันอนาถาขนาดนี้ตายเนี่ยมันดีประเสริฐกว่าการอยู่มันทรมานตายไปจะไปเกิดในสวรรค์ในบุญของท่านก็มากอยู่ไปพรรณนาคนอย่างนั้นพระก็ยังไม่รอดนะ การพรรณนาอย่างนั้นถามว่าจิตของท่านเป็นอะไรอีกนะขนาดพรรณนาขนาดนั้นนะ จิตของท่านยังเป็นโทสะเลยนะครับ นะยังเป็นเหตุให้ต้องอาบัติปาราชิกเพราะจิตเป็นโทสะนะ นี่ขนาดพรรณนาแล้วนะพรรณนาบุญของการไปเกิดในสวรรค์ด้วยนะครับ เพราะเรื่องนี้ก็เลยต้องเป็นเรื่องที่ ต้องเอามาไข้ควรให้ดีนะครับ เอามาไข้ควรให้ดีว่า มันคนละฐานะที่เราจะไปทำความไม่เข้าใจเนี่ยก็สำคัญนะความไม่เข้าใจในกรุณาความไม่เข้าใจในการอนุเคราะห์ก็สำคัญนะ ยิ่งถ้าเราไม่รู้ทั้งอดีตทั้งอนาคตวิบากกรรมต่างๆเราไม่รู้เนี่ยเราจะไปคิดแต่ว่าเขาตายไปแล้วเขาจะได้ดีอย่างเดียว โดยความคิดของเราเนี่ย มัน มันไปตัดสินโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยนะครับมันอันตรายเราควรจะหาข้อมูลทำความเข้าใจให้ดีนะจริงๆชีวิตของคนที่ เขาได้รับความทุกข์อยู่เขาเป็นมนุษย์อยู่ก็จริงอยู่นะเขายังมีลมหายใจยังรับรู้อยู่เนี่ย ตราบใดที่ก็ตามที่เขายังรับรู้ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขายังสามารถทำจิตเป็นกุศลได้นะ กุศลหลายๆอย่างก็ยังสามารถทำได้ไม่ได้อย่างอื่นเลยโดยมากเลยก็ทำจิตเลื่อมใสลึกถึงพุทธคุณก็ยังได้ ยังเป็นกุศลจิตที่จะเป็นที่พึ่งให้เขา ไปเกิดในสุคติได้ครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นความกรุณาเนี่ยมัน ควรจะมีปัญญาเข้าไปประกอบด้วย นะจะได้ไม่ไปเอื้อต่อการกระทำผิดหลายประการนะครับ มีอย่างอื่นครับ
คนที่เขาจะฆ่าคนที่เราจะฆ่าเขาก็ไม่รู้ว่ายินดีกับเราหรือเปล่า ที่เราจะไปฆ่าเขาแล้วเราก็ไปคาดคะเนเอาเดาเอาว่าตายแล้วจะก็พ้นทุกข์ไป แต่ไม่แน่ว่าไอ้เบื้องหน้านะมันจะทุกข์มากกว่านี้แค่ไหนยังไม่รู้ มันจะสุขหรือจะทุกข์อย่างนี้ อันนี้เราไปคาดคะเนเอาเดาเอาเฉยๆ มันก็มีเรื่องเล่าทำนองกันมหาต่อนั่นแหละ ที่ ให้ลูกชายเขาขึ้นต้นหมากใช่ไหมหมากมันก็ต้นใกล้ๆกันเขาก็ ขึ้นต้นหนึ่งเขาก็โยนตัวไปใช่ไหม พอดีไอ้หมากต้นนี้มันหักเลย มันหักมันก็หล่นตูบลงมาก็เสียบเลยนี่ ผมก็ร้องทรมานพ่อวิ่งเข้าไปในบ้านเอาลูกซองมาก็ ยิงเลยพ่ออย่ายิงผมอย่ายิงผมแต่พ่อเห็นสภาพนั้นทนไม่ไหวไง ถ้าอยู่ก็จะทรมาน ไม่รู้จะเอาลงยังไงมันเสียบอยู่บน สูงๆนะถ้าตัดนี่ลงมาก็ตายอยู่ดียังไงก็ตายก็ ยิงซะก่อนเลย เสร็จแล้วตัวเองก็ต้องไปติดคุกแล้วลูกพอใจไหมที่พ่อฆ่าเขาเนะ่ะ ก็ไม่ได้พอใจนะก็อย่างพ่ออย่าทำอย่าทำพ่ออย่ายิง แต่พ่อนะทนดูไม่ได้ก็ยิงลูกชายตายแล้วตัวเองก็ ติดคุกจัดงานศพแล้วตำรวจเขาก็มาเอาไปเขาให้โอกาสจัดงานศพซะก่อน อย่างเนี้ย มัน ตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้ยินดี <coughs> แล้วลูกตายไปแล้วมันไม่แน่ว่ามัน จะสุขยิ่งกว่านี้มันไม่ได้แน่นอนคติของปุถุชนอาจจะไปเกิดในที่ลำบากกว่านี้ก็ได้ ขนาดในธรรมบทนั่นนะ ในอะไรที่เสียบอยู่บนเหลาเนี่ยนะมนุษย์ยังบอกการมีชีวิตอยู่นั่นแหละดีที่สุดแล้ว ให้ท่านทนเอา ถูกพระราชาทรมานเสียบเหลาไว้เนี่ยบอกการมีชีวิตอยู่นั่นแหละดีที่สุดแล้วประเสริฐที่สุดแล้ว เห็นไหม เพราะมีชีวิตอยู่มันดีที่สุดแล้วยายมันจะปวดมันจะเจ็บมันจะแก่ยังไงก็แต่มีชีวิตอยู่มันยังมีโอกาสได้เจริญกุศลได้ใช่ไหม
อันนี้ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์บอกว่ากรุณาเกิดกับจิตที่เป็นกุศลเท่านั้น บางทีนักเรียนอภิธรรมเนี่ยฟังอยู่ด้วย เดี๋ยวบอกท่านอาจารย์พูดไม่ครอบคลุมนะเพราะว่ากรุณามันเกิดกับจิตที่เป็น วิบากก็ได้ กิริยาก็ได้ เพราะว่าถ้าว่าโดยกิริยาที่มันเกิดในจิตทั้งหมดทั้งสิ้นที่มันสามารถเกิดได้ก็เกิดกับจิต หลายประการแต่ว่าในที่นี้กำลังพูดเกี่ยวข้องกับการฆ่า นั้นบุคคลที่มีจิต เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างที่เป็นปุถุชนนะจึงมีการฆ่าได้ ถ้าว่าเป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันไปเนี่ยไม่มีความคิด เจตนาที่จะฆ่าคนอื่นแล้วฉะนั้นเวลาที่ถามเรื่องการุณยฆาต เราจึงพูดในฐานะที่เป็นปุถุชน ที่มีการฆ่าบุคคลอื่น ฉะนั้นปุถุชนเนี่ย ยังไงเสียก็ไม่มีจิตที่เป็น มหากรุณา ที่เป็นมหากิริยาแน่นอน นะ นี้กรุณาเนี่ยมันมาจากคำว่า ความกรุณานั่นแหละ ส่วนการฆ่าก็มาจากความโกรธ ถ้าการุณยฆาตนะ กรุณาเนี่ยมันเป็นกุศล ในที่นี้นะ อาการฆ่ามันเป็นอกุศล กุศลอกุศลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้ กุศล มันเกิดขึ้นก่อนได้แต่ตอนฆ่าเนี่ยเป็นอกุศลแน่นอนนะการฆ่าบุคคลอื่น ฉะนั้นการุณยฆาตก็มาจากการุญยะที่ว่าความกรุณากับฆาตะการฆ่า รวมกันเป็นการุณยฆาต ถ้าจะแปลการุณยฆาตให้มันพ้องกันก็คือการฆ่าด้วยกรุณา ที่มีกรุณาเป็นเหตุ กรุณาเป็นเหตุในนี้กรุณาต้องเกิดก่อน ซึ่งในเรื่องนี้นะมีปรากฏในตติยปราชิก พระภิกษุป่วยไข้ไม่สบายเนี่ยก็มีภิกษุกลุ่มหนึ่ง ก็ไปดูแลปฏิบัติภิกษุรูปนั้น ก็มีความกรุณา ต้องการที่จะให้ภิกษุรูปนั้นได้พ้นจากอาการป่วยไข้ ก็เลยไป นาคุณความตาย เพื่อที่จะให้ภิกษุนั้นตาย ปรากฏว่าภิกษุนั้นก็ทำโดยประการที่ตนเองจะ ตาย อดอาหารเป็นต้น และก็ตายไปในที่สุด ภิกษุเหล่านั้นก็เลยเดือดร้อนใจว่าเราเป็นอาบัติปราชิกหรือยังหนอก็เลยไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค พระองค์ก็ ตรัสสอบถามข้อเท็จจริงมีจิตคิดอย่างไร ภิกษุเหล่านั้นก็บอกว่ามีจิตคิดจะฆ่าด้วย นะเธอต้องปราชิกแล้วนะ หมายความว่าการ กรุณาความกรุณาเกิดก่อน แต่ตอนฆ่าอย่างไรเสียก็เป็นไปด้วยอำนาจของโทสะนะ เพราะว่าบุคคลผู้มีความโกรธเท่านั้นถึงจะมีการฆ่าได้ นะไม่สามารถฆ่าด้วยจิตที่เมตตาไม่สามารถที่จะฆ่าด้วยจิตที่กรุณาได้ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่กรุณาเป็นไปก่อน และภายหลังประสงค์ที่จะให้บุคคลนั้นตาย อย่างนี้เรียกว่า กรุณาเป็นเหตุ กรุณานั่นแหละ เป็นเหตุทำให้มีการฆ่าเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเรียกว่าการุณยฆาตก็ต้องบอกการฆ่าที่มีกรุณาเป็นเหตุ เบื้องต้นเป็นเหตุเกิดก่อนนะอย่างนี้ อาจารย์จะเสริมอะไรไหมฮะ
มันคนละสภาวะโยมอาตมาจะต้องพูดสภาวะนะ กรุณาก็สภาวะอย่างหนึ่ง โทสะ ที่เกิดขึ้นในขณะที่ไม่ประสงค์ชีวิตก็ เป็นสภาวะอย่างหนึ่ง มันคนละอย่างกัน ในขณะที่มีกรุณาเนี่ยในสภาวะตอนนั้นมันฆ่าไม่ได้ ในขณะที่มีโทสะเกิดขึ้นใน ตอนนั้น สภาวะของกรุณาก็ มีไม่ได้ มันคนละอย่างกัน ถ้าพูดอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่าการฆ่าสัตว์เป็นบุญมันจะเป็นอย่างนี้ไปท่านอาจารย์ พอฆ่าด้วยความกรุณามันเป็นบุญเดี๋ยวโยมก็มาเห็นสระ ที่วัดบ้านก็อู้สงสารปลามันอยู่เยอะมันแย่งอาหารกันกินนะ เดี๋ยวยายจะช่วย ไปเอาเบ็ดมาไปเอาแหมาอวนมา สงสารมัน อาหารไม่พอกินนี่ไม่ผอมเยอะเลยเนี่ย แล้วก็เอาไปเป็นไงโยมทีเนี้ย ได้บุญเยอะเลยใช่ไหมเพราะเกิดจากความสงสาร มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะโยมนะ ถ้าพูดอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะเข้าใจว่าการฆ่าสัตว์ก็เป็นบุญ มันก็ขัดหลักการเลย เพราะการุณยฆาตคือฆ่าด้วยกรุณาเพราะกรุณามันโดยสภาวะตัวนี้อาจารย์พูดว่ามันประกอบกับจิตกี่ชาติกุศลชาติ วิบากชาติแล้วก็กิริยาชาติ มันมีสามชาติใช่ไหมแต่ตรงนี้หมายถึงในส่วนของ กุศลชาติ เมื่อเราเข้าใจอย่างเนี้ย มันจะทำให้เราเข้าใจผิดเลยแล้วก็ผิดหลักสภาวะเลย ถ้า บุคคลเหล่านั้นเป็นพ่อเป็นแม่เราเราเห็นว่าโอ้ย แม่ก็ควรคางตั้งเยอะแยะมากมายเอายาพิษผสมน้ำกอกเลย ฆ่าด้วยความกรุณาอนันตริยกรรมนะโยมนะไม่มีไปสวรรค์เพราะเหตุอย่างเนี้ย มันอันตรายด้วย นะมีโยม บางคนเขาจะชอบปรึกษาพระแม่ป่วยพ่อป่วยอยู่โรงพยาบาลทีเนี้ย มันเกี่ยวกับเรื่องของการถอดสายยาง คือถ้าถอดออกปุ๊บเนี่ย คนป่วย ตาย ถ้าไม่ถอดก็ยังยืดชีวิตอยู่ได้เขาก็โทรมาปรึกษาบางทีนะอาจารย์จะทำยังไงดีบอกเรื่องความเป็นความตายโยมอย่าปรึกษาพระเลย นะหนึ่งถ้าบุคคลนั้นเป็น พ่อเป็นแม่โยมถ้าโยมมีจิตคิดจะฆ่านิดหนึ่ง ให้ท่านพ้นไปได้ก็ดี จิตแบบนี้คือจิตคิดจะฆ่าโยมไม่ต้อง โอ้ต้องรุนแรงถึงขนาดกับ หน้าดำหน้าแดงนะเวลาฆ่าเนี่ย แค่สภาพขึ้นแบบนี้สภาพจิตใจแบบนี้แล้วก็ทำ เป็นอนันตริยกรรมเลยนะโยม แล้วพระก็เป็นปาราชิกด้วยแต่พระไปแนะนำโยมไม่เป็นไรแล้วโยมก็ ช่วยส่งท่านไปสู่ที่ดีๆเถอะอย่าปล่อยท่านทรมานเลยเรียบร้อยเลยโยมนะ พระก็ปาราชิกบุคคลผู้เป็นลูกก็อนันตริยกรรม เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นไอ้คำว่าการุญยฆาตเนี่ย คำนี้เป็นคำใหม่ที่อาจารย์หามพรว่าใช่ไหมครับ ไม่ได้มีในพระบาลีโยมเอาบาลีมาผสมกันเนี่ยแต่อาตมาจะเรียกว่าบาลีโคกนะแบบนี้นะ คือมันผสมกันมันไม่มีหลักของมันการุญยฆาตมันจะมาคู่กันฆ่าด้วยความกรุณาแบบนี้ไม่มีแต่ถ้าฆ่าด้วย เจตนาที่เป็นไปพร้อมกับ มี ตรงนี้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องขององค์ปาณาติบาตคือวัฏกะจิตตัง มีจิตที่ฆ่าตรงนั้นท่านบอกว่าได้แก่ โทสะ มูลจิตสอง เจตนาที่เป็นไปพร้อมกับโทสะ แล้วก็มีเวทนาเป็น โทมนัสด้วยโยม เนี่ยเป็นอย่างเนี้ย มันเป็นหลักการของมันอยู่นะสัตว์มีชีวิตรู้ว่าสัตว์มีชีวิตมีจิตที่ฆ่าพยายามฆ่าสัตว์ตายเพราะความพยายามนั้นเมื่อครบองค์ประกอบทั้ง5อย่างเนี้ย บุคคลผู้ กระทำการฆ่าก็เป็น ปาณาติบาตเป็น อกุศล ในที่ไหนๆจะมีการพูดเลยว่าการฆ่าสัตว์เนี่ย เป็นกุศลไม่มีโยม ในบุญกิริยาวัตถุก็ไม่มี โยมไปหาดูเถอะไม่มี นี่เป็นอย่างนี้ อันนี้คือหลักการแล้วก็เหตุผล ท่านที่พูดก็ดีท่านที่ฟังก็ดีพิจารณาให้ดีด้วยนะ ไม่งั้นได้เข้าใจผิดเมื่อเข้าใจผิดไปทำตามนั้นโยมผิดพลาดอย่างแรงเลยโดยเฉพาะถ้าหากว่าทำกับบุคคลผู้มีพระคุณเนี่ยมันผิดพลาดอย่างแรง ครับอาจารย์